ง่ายๆนะคะ สามารถทำได้เลยค่ะทำตามกันดูนะคะทำกับข้าวไม่มีผิดถูกลองทำกันดูได้นะคะ หาดูหลายๆคลิปแล้วเราก็จะเก่งขึ้นลองดูลองติดตามกันดูนะคะ อย่าลืมนะคะ ผักโรยเวลาใส่ลงไปแล้วกดให้จมน้ำนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะไม่สวยค่ะ นี่แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ coco food นะคะ อาหารง่ายๆ สามารถทำทานได้เองนะคะ ยุคนี้ยุคโควิดค่ะ พยายามทำอาหารทานเองที่บ้านนะคะ เราก็ลองมาดูกันว่าวันนี้เรามีเมนูง่ายๆนะคะ ก็คือเป็นกระดูกหมูค่ะ อันนี้เป็นกระดูกหมูใบพายนะคะ เราจะเอามาต้มกับหัวไชเท้าค่ะ อันนี้วันนี้เราใส่แครอทด้วยเพราะว่าเด็กๆชอบทานแครอทค่ะ อาหารหลักๆของเราวันนี้นะคะ เราจะเพิ่มสมุนไพรที่ทำให้ช่วยให้เราป้องกันหวัดค่ะ ปกติเราก็จะใส่กระเทียมพริกไทย แล้วก็ตัวรากผักชีตำนะคะ วันนี้เราจะเพิ่มกระเทียมสดทุบๆเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะ เพราะว่ากระเทียมก็ช่วยป้องกันหวัดได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ผักโรยค่ะ ตามใจชอบเลยต้นหอมผักชีขึ้นฉ่ายค่ะ กระดูกหมูนี่เวลาล้างนะคะ ใช้น้ำส้มสายชูหรือว่าใช้ตัวที่เป็นเกลือค่ะ ล้างคลุกขยำน้ำก่อนสักสองสามน้ำเพื่อให้หมดเมือกหมดมันค่ะ เวลาต้มมันจะฟองดำๆมันจะไม่เยอะค่ะ แล้วเราลองไปทำกันเลยค่ะ ระหว่างที่เราเตรียมของนะคะ เราก็ไปต้มน้ำทิ้งไว้ก่อนเลย ให้มันเดือด แต่ไม่ต้องให้มันถึงกับเดือดพล่านนะคะ เราเปิดไฟกลางๆค่ะ น้ำซุปเราจะไม่ไม่ข้นนะคะ น้ำซุปมันจะใส ถ้าเราไปใช้เปิดไฟแรงเนี่ย น้ำซุปมันจะข้นนะคะ นี่ค่ะกระดูกหมูที่เราล้างเตรียมไว้แล้วเนี่ยค่ะ ก่อนเอาลงหม้อนะคะ คลุกซีอิ๊วขาวสักนิดนึงสักช้อนช้อนโต๊ะก็พอค่ะ ไม่ต้องเยอะเพราะว่าเราแค่อยากจะให้กระดูกหมูเรามีรสเฉยๆนะคะ คลุกให้ทั่วเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราลงหม้อกันเลย แต่น้ำเราต้องเดือดก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ อันนี้กระดูกหมูเราสักห้าร้อยกรัมนะคะผักชีรากกระเทียมเราตำไปเลยค่ะ แต่ว่าตัวตัวกระเทียมที่เราเพิ่มไปใช้บูบูก็พอไม่ต้องตำลงไปนะคะ นี่ค่ะ กระเทียมรากผักชีเราตำไว้ แล้วก็เอากระดูกหมูเราใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำเราต้มไว้ให้ให้มันเดือดแล้วนะคะ แล้วเราถึงใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ หัวไชเท้านะคะ เราอยากตุ๋นให้นิ่มเราใส่พร้อมกระดูกหมูไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราต้มทิ้งไว้เลยแล้วเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ต้องปิดฝาค่ะ ต้มไปเลย ไฟอ่อนๆเนี่ยค่ะ แครอทยังไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าแครอทมันสุกง่ายค่ะ เดี๋ยวเราใส่ทีหลัง อันนี้เราใส่กระดูกหมูกับหัวไชเท้าไปพร้อมกันเลย เพื่อที่จะให้มันเปื่อยพร้อมกันไฟกลางๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ต้องเร่งไฟนะคะ ไม่ต้องปิดฝาด้วยค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเติมแครอทแล้วเราก็ค่อยมาดูนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้ยุคโควิดนะคะ พยายามใส่อาหารที่เป็นกระเทียมพริกไทยอะไรพวกนี้ค่ะ ช่วยได้ค่ะ เดี๋ยวไปรอกันก่อนนะคะ นี่เราต้มมาสักสิบนาทีแล้วนะคะ ถ้าเกิดมีฟองอย่างเงี้ยค่ะ เราช้อนออกเลยนะคะ แต่เนี่ยถ้าเราล้างด้วยเกลือหรือน้ำส้มสายชูก่อนนะคะ ฟองมันจะน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ หมูเราก็เริ่มนิ่มบ้างแล้ว นี่นะคะ หัวไชเท้าเนี่ยค่ะ ปกติที่เราให้ใส่พร้อมหมูเพราะว่าหัวไชเท้ามันเป็นผักที่สุกยากใช้เวลาพอสมควร ฉะนั้นเราต้มพร้อมหมูไปเลยมันจะเปื่อยพอดีกันนะคะ นี่สักสิบนาทีเดี๋ยวเรามาปรุงกันแล้วก็เติมอันนี้ไปเลยค่ะ ตอนแรกเรายังที่ยังไม่ใส่เกลือแต่ตอนแรกเพราะว่าเราจะตุ๋นนานหน่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ ใส่เกลือสักครึ่งช้อนชาพอค่ะนะแค่ปลายช้อนนะคะ อันนี้ด้วยความที่หม้อใหญ่หน่อยนะคะ เราใส่ซีอิ๊วขาวสักสองช้อนค่ะ เค็มไม่ต้องกังวลนะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าเราจะเติมเราเติมทีหลังได้ แต่เราใช้เวลาตุ๋นไปเรื่อยๆใช้มันจะเข้าเนื้อไปเรื่อยๆ เราเติม แครอทได้เลยค่ะ แครอทมันนิ่มนะคะ ฉะนั้นเนี่ยสุกง่ายเราเติมทีหลัง อย่าใส่ไปพร้อมกันเดี๋ยวมันจะเละ นี่ค่ะ แล้วก็อีกสักสิบประมาณสักสิบนาทีค่ะ ทั้งหมดน่าจะประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าเราจะให้กระดูกมันเปื่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่จริงๆ คือสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีก็ขึ้นได้แล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้เรามีเด็กเราก็จะพยายามให้เปื่อยหน่อย เพราะว่าเด็กเขาจะทานนิ่มๆหน่อยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่เปิดไฟแรงค่ะ น้ำต้มเราจะยังใสอยู่จะไม่จะไม่ขุ่นนะคะ แต่ถ้าสมมุติน้ำแกงเราเราเปิดไฟแรงน้ำแกงเราจะขุ่นนะคะ อาหารง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงนี้เราก็เพิ่มพวกกระเทียมแล้วก็พริกไทยเข้าไปนะคะ พริกไทยแทนที่เราจะใช้พริกไทยขาวเหมือนทุกครั้ง เราก็ใช้พริกไทยดำไปเลย เพราะว่ามันมีฤทธิ์ร้อนกว่าช่วย แก้หวัดได้ดีกว่านะคะ ช่วงนี้พยายามหาอะไรร้อนๆทานนะคะ ทำทานได้เองเลยค่ะ ตอนนี้ลองดูง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราลองอีกสิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่อยมาเติมผักโรยกันนะคะ ไม่ต้องปิดฝานะคะ ต้มไว้ให้ระอุแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราต้มมาสักประมาณสักสักยี่สิบนาทีแล้วนะคะ จากเมื่อกี้ที่เราต้มไปสักสิบนาทีแรกค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ผักเราจะเปื่อยพร้อมหมูพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะหัวไชเท้าเริ่มนิ่ม แครอทเราก็จะนิ่มพอดี นะคะ น้ำซุปเราก็จะยังใส่เพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้เปิดไฟแรงมันก็จะไม่ขุ่นค่ะ นี่ค่ะ แล้วนะคะ เราเติมผักโรยได้เลยค่ะ อันนี้เราแล้วแต่บ้านเลยนะคะ เพิ่มความหอมนิดนึงนะคะใส่ผงปรุงรสใส่ได้นะคะ
ถ้าใครอยาก
แต่ถ้าใครไม่ใส่ผงปรุงรสก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราใช้น้ำตาลทรายช่วยนะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนชาก็พอค่ะ ใส่แค่ตัดรสเพิ่มรสน้ำปลานี่เราแค่เอากลิ่นหอมๆเลยค่ะ สักประมาณ อันนี้หม้อเราใหญ่หน่อยก็สักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเต็มนะคะ ครึ่งช้อนพอ นี่ค่ะ แค่ให้กลิ่นหอมๆพอเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราตุ๋นมานานๆเนี่ยค่ะรสผักก็จะออกรส หัวไชเท้ารสหมูรสหวานของหมู แล้วก็อันนี้ก็พอแล้วค่ะ ถ้าใครอยากจะเคี่ยวไปเรื่อยๆก็เคี่ยวได้นะคะ สักเนี่ยค่ะสักเราต้มเบ็ดเสร็จสักประมาณสามสิบนาทีก็จะเริ่มนิ่มหมดแล้วค่ะ ใส่ผักโรยเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ผักโรยเวลาใส่ลงไปแล้วกดให้จมน้ำนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะไม่สวยค่ะ นี่แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ อาหารง่ายๆซุปร้อนๆค่ะ ช่วงนี้ทานซุปร้อนๆนะคะ แก้หวัดไว้นะคะ ให้ร่างกายแข็งแรงไว้ค่ะ ถ้าชอบนะคะ เราช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราหน่อยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในคลิปถัดๆไปค่ะ ทานอาหารเป็นยาดีกว่าทานยาเป็นอาหารนะคะ ทำอาหารเนี่ยลองทำกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราดูเราชมหลายๆคลิป เรามีเทคนิคมาให้เรื่อยๆนะคะ ติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ที่ติดตาม สวัสดีค่ะ